สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพูดถึงตัวฟังก์ชันของหนังสือพิมพ์ในเกม Where We Meet กันนะครับ ก็นี่มันเป็นเหมือนฟีเจอร์ใหม่นะ ที่เพิ่งเข้ามาพร้อมตัว Velvet Shade นั่นเองนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันอันดับแรกนะครับ วิธีการอ่านหนังสือพิมพ์ใช่ไหมกด Emotion นะ F2 เราก็ไปเลือกตรง Talent นะ มันจะมีอ่านหนังสือพิมพ์ อันนี้คือ basic เลยนะ การอ่านหนังสือพิมพ์ในเกมนี้ มันก็จะมี World Digest ใช่ไหม World Digest นี่ก็เป็นเหมือนหนังสือของเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นหนังสือพิมพ์หลักนะ คืออันนี้ทั้งเซิร์ฟจะอ่านเหมือนกันหมด ทั้งเซิร์ฟจะเห็นเหมือนกันหมดนะ มีสองอัน World Digest เนี่ยแล้วก็จะได้ไลค์นะ ถ้าเกิดว่าเหมือนได้ขึ้น World Digest เนี่ยก็จะได้ไลค์ง่ายนะ พูดง่ายๆสรุปอีกทีคือ World Digest มันคือเป็นเหมือนเป็นว่าหนังสือพิมพ์ จะบอกว่าไงดีนะ เป็นเหมือนหนังสือพิมพ์หลักอะ่ะ เป็นหนังสือพิมพ์เซิร์ฟเวอร์นะ เออ ทีนี้มันเป็น Annals Untold ก็มีนะ ไอเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเรื่อง gossip นะ จะเป็นเหมือนหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะ คือคนทั้งเซิร์ฟจะไม่เห็น อันนี้จะเห็นกันเฉพาะในหมู่เพื่อนๆนะ เราก็จะเห็นว่าเพื่อนเราโพสต์อะไรนะ อย่างเงี้ย เพื่อนโพสต์อะไรใช่ไหมเราก็จะให้ไลค์ให้อะไรได้ จะเห็นมีนะว่าใครโพสต์อะไรก็จะมีสามหน้าเหมือนกันนะ ของเราโพสต์ลงไปก็จะเห็นเหมือนกันนะ ถ้าฟังก์ชันนี้เปรียบง่ายๆ มันจะเหมือนพวก Twitter หรือ Facebook เรามั้งที่ให้เราโพสต์และเพื่อนมาอ่านกันนะก็อันนี้อย่างเช่นอันนี้มีคุณเบอร์เขาโพสต์ใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย น้องเนมเขาก็จะเหมือน recommend ให้ เดี๋ยวในส่วนของ recommend เนี่ย เรามาคุยกันทีหลัง เอาเป็นว่าให้แยกแยกให้เข้าใจก่อนว่าไอตัว World Digest เนี่ย มันเป็นหนังสือพิมพ์หลักนะ ส่วนไอ Floral Annals Untold เนี่ยมันเป็นเหมือนหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น หรือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ Gossip นั่นเองนะที่มันเขียนนะมันเขียนนี่ไงเจียงหู Gossip เนี่ยโอเคนะ ทีนี้วิธีดูอีกแบบหนึ่งใช่ไหมมันจะมีอีกแบบหนึ่งวิธีเข้าไปดูนะครับ กดตัวเป็นไอ้นี่นะ Wandering Path แล้วก็ Cultural Co-op นะ ก็เป็นหมวดกิจกรรมนั่นแหละ เพราะไอ้ตัวหนังสือพิมพ์ก็เป็นอีกฟีเจอร์นะ เราสามารถกดเข้าตรงนี้ได้นะ เพื่อดู World Digest กับ Floral Annals Untold สามารถดูได้ 2 อันนี้ ส่วนไอ้ Open Wind Whisperer เนี่ยมันคือดู stat ของเรานะ คือมันต้องใช้ไลค์นะครับ อันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราได้ไลค์เยอะใช่ไหมเนี่ย ไลค์ถึงประมาณ 3,000ปะเออขั้นสุดท้ายอะ correspondent เนี่ย มันจะได้ score basket แล้วก็ได้ฉายานะ แต่ละยศก็จะมีหยกกับพินด้วยนะ อันนี้ก็เป็นของรางวัลก็ไปดูกันเอาเองนะ ว่าถ้าเกิดว่าเราโพสต์หนังสือพิมพ์สะสมไลค์มันก็จะมีของรางวัลให้นั่นแหละ ถ้าไปถึงขั้นสุดท้ายก็จะมีของตกแต่งให้ประมาณนี้ ของสวมใส่นะอันเนี้ย accessory กับฉายานั่นเองนะ ส่วนนี้เป็นของที่เราโพสต์อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเขียนหนังสือพิมพ์กันก่อน เราสามารถกด Space Bar ตรงนี้เลยก็ได้นะ เนี่ยเป็น Draft an Article เนี่ยก็คือเขียนหนังสือพิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าง่ายสุดใช่ไหม คือเรากด F7 F7 เราถ่ายรูปอ่ะมันก็จะมีให้เลือกเหมือนกันนะ เวลาเราเก็บเนี่ย save image แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเป็นแบบนั้นไหมอ่ะดูไปที่นี่นะ ชัวใช่ไหมแล้วก็ space ผมจะบัน draft นะกด space bar draft มันก็จะมีรูปให้เราเก็บเนี่ยที่เรา draft ไว้ เดี๋ยวผมจะลองเขียนหนังสือพิมพ์ให้ดูนะ อยากได้ภาพสวยๆที่ไม่มีใครซ้ำนะเดี๋ยวอันนี้แหละให้คุณลุงคนนี้เป็นตัวทดสอบ แบบนี้กำลังดีนี่ เอารูปนี้นะ <laughs> เอานี่แหละ save ไป นี่ save image ผม save ไปแล้ว วิธีอีกวิธีหนึ่งนี่คือถ้าเราถ่ายรูปเราเห็นตรงคำสั่งนี้ไหมครับ ตรงตัว V เนี่ย more มันสามารถ draft article ตรงนี้ได้เลย เราก็เปลี่ยนนะ แล้วก็เขียนว่า I see someone file แล้วกัน <laughs> นี่แล้วเราก็เขียนว่าเหมือนต้องเขียนกระทู้ข่าวหน่อยนะ ให้มันยาวนิดนึงอ่ะวันนี้ ผมก็ใส่ไปนะ นี่ fly อ่ะประมาณนี้ ผมก็เขียนคร่าวๆไป basic basic เลย แล้วก็ confirm นี่คือเราใส่ภาพข่าวไว้แล้วนะ กด space bar submit ไปนะ ข่าวของเราเนี่ยเวลาส่งไปมันจะไปขึ้นหนังสือพิมพ์ในวันพรุ่งนี้นะครับ มันยังไม่ขึ้นเลยในวันนี้นะ ข่าวมันจอกวันพรุ่งนี้ Wandering Path นะ แล้วก็ไป Cultural Co-op แล้วก็มานี่นะ Eastern Herald เนี่ย แล้วก็ Open Wind Whisperer Space Bar เนี่ยก็จะเป็นข่าวที่เราเคยลงนะ อันนี้จะอยู่ในหมวดหมู่ของข่าวที่เราลงนะ ทีเนี้ยเราอยากให้เพื่อนเขาเรียกว่า ให้เพื่อนเราดันข่าวเข้าไปใน World Ticket ยังไงใช่ไหมมีวิธีทำก็คือเราจะต้องรู้จักกับคนของสำนัก Velvet Shade นะ ถึงจะสามารถแนะนำข่าวเราลงใน World Ticket ได้ ก็คือถ้าจะอธิบายก็คือต้องเป็นสิทธิ์สำนักของ Velvet Shade ใช่ไหมถึงจะมีสิทธิ์เอาหัวข้อข่าวเข้าใน World Ticket ได้ก็คือหนังสือพิมพ์แบบ Official นะ ดังนั้นเราก็ส่งอย่างนี้ไปนะ ผมจะส่งให้ดู เนี่ยอันนี้หนังสือพิมพ์เรา approve แล้วไหมเราก็กด Space Bar นะ seek internal referral นะคือหา reference ภายในนั่นแหละ เราก็ส่งทีนี้มันก็จะต้องหานะจากเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยอย่างผมมีเพื่อนสองคนเนี่ยก็จะมีน้องสองคนเนี่ยเขาอยู่สำนัก Velvet Shade เราถึงจะส่งเรื่องให้เขาได้นั่นเองนะเราส่งไปอย่างเงี้ย ให้เขาช่วยกันเขาเรียกว่าให้เขา recommend มา ถ้าเกิดว่าเขา recommend และผ่านอ่ะ ข่าวของเราอ่ะมันถึงจะไปติดใน World Ticket แล้วก็จะได้ไลค์เยอะเพื่อมาปั๊มเลเวลนะ ก็จะประมาณนี้นะระบบของตัวเขียนข่าวอ่ะ ถ้าจะสรุปง่ายๆให้เข้าใจก็คือว่า มันเป็นเหมือนทวิตเตอร์นะ ก็คือให้เราโพสต์นู่นโพสต์นี่แบบให้เพื่อนดูแบบ เขาเรียกว่าตลกหรือว่าแบบเป็น เหมือนโพสต์ให้เพื่อนอ่านอะนะแต่ฟังก์ชันที่เจ๋งของมันเพิ่มมาอย่างก็คือเป็นจะมีหนังสือพิมพ์เป็น Official ใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ติด Official เราก็จะได้ยอดไลค์เยอะกับ คนในเซิร์ฟเวอร์เห็นนะ ทีนี้การที่จะติดของ Official ได้ก็คือต้องมีคนในสำนักเวลเชดเนี่ยเป็นคนช่วยผลักดันนั่นเองนะ ตัว system ของหนังสือพิมพ์ก็มีคร่าวๆเท่านี้นะครับ เอาไปลองเล่นกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ